ปลายทางแห่งรัก ตอนที่ 30 ลู่เฟิง ออกไปนอนค้างคืนนอกบ้านติดๆกันได้ระยะหนึ่งแล้ว ถึงแม้ว่าผมจะไม่อยากคิดฟุ้งซ่านแต่ก็ทำจิตใจให้ร่าเริงไม่ได้ ทั้งยังต้องแสร้งทำเป็นมีความสุขต่อหน้าคนอื่นเพื่อไม่ให้คนอื่นต้องเป็นห่วง ก็เลยรู้สึกเหนื่อยได้ง่ายเป็นพิเศษจนกระทั่งสายๆของวันนี้ตอนที่ผมตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าตัวรุมๆจนต้องร้องออกมาว่านึกแล้วไม่มีผิด ดูเหมือนว่าความกดดันที่มากเกินไปจะทำให้ผมเป็นไข้นั้นจะกลายเป็นโรคประจำตัวของผมไปเสียแล้ว ผมปวดหัวจนทนไม่ไหว แม้แต่ภาพตัวเองที่ต้องยืนเขย่าอยู่บนรถประจำทางชั่วโมงสองชั่วโมงยังนึกออกมาได้อย่างยากเย็น แต่วันนี้ผมก็พูดกับลูกชายไว้แล้วว่าจะออกไปเจอเขา หลังจากที่จัวหลันจากไป พวกเราพ่อลูกก็ยิ่งดูแลกันและกันมากขึ้นทำให้ต้องมาเจอหน้ากันบ่อยๆ เรื่องนี้มักทำให้ลู่เฟิงอาละวาดออกมาได้ง่ายๆ ทุกครั้งที่ผมซื้อของไปเยี่ยมเหวินหยาง ก็เลยต้องคอยหาโอกาสดีๆกับข้ออ้างไว้บอกเขาตลอด นี่มันดูเหมือนไม่พ่อลูกเจอกันที่ไหน นี่มันดูเหมือนพ่อลูกเจอกันที่ไหนต่อให้ลักลอบเป็นชู้กันก็ยังไม่ต้องทำถึงขนาดนี้เลยด้วยซ้ำ แต่ก่อนหน้านี้ลู่เฟิงก็มักจะให้เค่อหลัวมาอยู่ที่บ้านและก็นั่งกินข้าวด้วยกันอย่างกลมเกลียวมีความสุข เวลาที่เค่อหลัวปิดเทอม เขาก็เคยขับรถไปตั้งไกลแสนไกลเพื่อรับเค่อหลัวกลับมา เห็นอยู่แล้วว่าเขาก็เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นพ่อถึงจะเป็นลูกชายเหมือนเหมือนกันแต่เค่อหลัวนั้นเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาเป็นแก้วตาดวงใจของเขา ก็มีกันตอนไหนอะเค่อหลัว เฮ้ยจริงเหรองงอะ ลุงตกอะไรไปเปล่าเนี่ย เฮ้ย พลาดอะไรไปสักอย่างเนี่ยนึกไม่ออกว่า เขาเปิดเผยว่าเคอหลัวเป็นลูกของลู่เฟิงกับใครอะตอนไหนอะ เป็นแก้วตาดวงใจของเขาเขาจะต้องคอยประคบประหงมอยู่ทุกทางส่วนเวินหยางก็คือหลักฐานที่ผมออกนอกลู่นอกทางเขาพอเห็นครั้งหนึ่งอาการก็จะกำเริบครั้งหนึ่งมันช่างไร้เหตุผลจริงๆผมนอนคิดเรื่องนี้อยู่บนเตียงยิ่งคิดก็ยิ่งเดือดดาลจนทนไม่ไหวต้องยันตัวเองขึ้นมาโทรหาเวินหยางเหวินหยางลูกมาที่นี่เถอะวันนี้ลู่เฟิงไม่อยู่บ้านพ่อไม่กลัวเขามาเจอเข้าหรือลูกชายเค้นหัวเราะใส่ผม ผมปลอบเขาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนของคนเป็นพ่อไม่เป็นไรหรอกมีพ่ออยู่เขาทำอะไรแกไม่ได้หรอก เหวินหยางมาถึงเร็วมากเขาชอบโม้ว่าทักษะการขับรถของตัวเองนั้นดีมากมายทั้งนิ่งทั้งเร็วน่าเสียดายที่คนเป็นพ่ออย่างผมยังไม่มีโอกาสได้ลองนั่ง คิดแล้วก็น่าเศร้า ผมสั่งให้คนรับใช้เอาขนมน้ำชามาส่งที่ห้องแล้วคนแก่อย่างผมก็ปีนกลับขึ้นเตียงอีก ปูผ้าผืนหนึ่งบนท้องยกชาร้อนขึ้นดื่มไปพลางคุยกับลูกชายไปพลาง พ่อไม่สบายหรือครับ เปล่า แค่มีไข้นิดหน่อยดื่มน้ำมากๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองแล้วล่ะ ดูท่าพ่อไม่ค่อยสดชื่นเลย คนคนนั้นทำอะไรพ่ออีกแล้วหรือเปล่า ลูกอย่าคิดอะไรเหลวไหลนะ ผมยื่นมือไปกุมหลังมือเขา เขาดีกับพ่อมากงั้นหรือครับ เหวินหยางพูดอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก ถ้างั้นก็ดี ถ้าหากพ่อมีเรื่องอะไรขอให้บอกผมนะ ผมจะช่วยทวงความยุติธรรมให้พ่อเอง ผมหลุดหัวเราะขยี้หัวเขาแรงๆ เด็กโง่ ลูกน่ะยังเด็กอยู่นะ แต่พ่อเป็นพ่อคนแล้ว มีอะไรก็ต้องให้พ่อเป็นคนทวงความยุติธรรมให้ลูกสิถึงจะถูก เหวินหยางบอกว่าแต่ผมโตแล้วนะครับ พอได้ยินเด็กที่อายุแค่ครึ่งเดียวของผมพูดแบบนั้น ขอบตาของผมก็รู้สึกร้อนผ่าวขึ้นมาทันที ผมกุมมือเขาไว้แน่น เหวินหยางพ่อเป็นแบบนี้ทำให้ลูกขายหน้าหรือเปล่า ขอโทษนะ พ่อไม่ดีเองทำให้ลูกต้องลำบาก ลูกชายหลุบแพคุ้นตายาวๆลง ไม่เป็นไรครับ พ่อผู้ให้กำเนิดเป็นพวกรักร่วมเพศแถมยังอยู่กินกับผู้ชาย การที่มีข่าวลือแบบนี้ทำให้เขาต้องเสียใจมากแค่ไหน ทำไมผมจะไม่เข้าใจ ต่อไปในภายภาคหน้าเขาต้องเป็นผู้สืบทอดตระกูลจั๋ว เขาจำเป็นต้องมีชาติกำเนิดที่สะอาดบริสุทธิ์ ไม่ใช่พ่อที่ถูกลู่เฟิงโอบกอดอยู่ข้างกาย เป็นผู้ชายที่คนเกือบทั้งเมืองต่างก็รู้จัก แล้วยังจะต้องถูกคนในสังคมผู้ดีพวกนั้นหัวเราะเยาะลับหลัง ผมรู้ว่าเขาต้องเคยเกลียดที่ผมทำให้เขาต้องอับอายขนาดนั้นแน่ๆ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังเฝ้าแต่คิดถึงผมเหมือนกับที่จัวหลันเป็น เราสองคนสบตากันพักหนึ่งขอบตาก็ค่อยแดงรื่น ลูกชายเป็นฝ่ายหมอบลงกอดผมและเอาศีรษะมาซุกอยู่กับซอกคอผม พ่อ พ่อต้องดูแลตัวเองดีนะครับ ผมไม่มีแม่แล้ว ผมรู้สึกแสบร้อนในโพรงจมูกรีบโอบกอดกอดแผ่นหลังเขาไว้ พ่อรู้ ต่อให้เขาจะโตมากสักแค่ไหนแต่ในสายตาของผมเขาก็ยังเป็นเด็กทารกตัวนุ่มนิ่มที่นอนอยู่ในเปลต้องถูกผ้าห่อหุ้มเอาไว้หลายชั้น เป็นเด็กที่บอบบางถึงเพียงนั้น คอยมองผมด้วยดวงตาโง่ๆสีดำดูดนิ้วเล็กๆของผมอย่างเอร็ดอร่อย ผมได้ยินเสียงฝีเท้าใครบางคนก้าวเข้ามาในห้องนอน แต่ยังไม่ทันเงยหน้าแขนก็ถูกกระตุกจนเจ็บไปทั้งแขน ส่วนเหวินหยางก็ถูกกระชากคอเสื้อจากด้านหลัง ไอ้สารเลวแกจะทำอะไรน่ะ ลู่เฟิงหอบหายใจแรงหน้าตาถมึงทึง ส่วนเหวินหยางนั้นถึงจะถูกกระชากอย่างแรง แต่ก็ไม่ยอมแสดงความอ่อนแอออกมาให้เห็น ยังคงยืดหลังตรงและจ้องไปยังอีกฝ่ายอย่างขุ่นเคือง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแกด้วยล่ะ ผมไม่มีเวลามาคิดแล้วว่าทำไมวันนี้ลู่เฟิงถึงกลับมาเร็ว เพราะกลัวว่าถ้าสองฝ่ายเกิดลงมือลงไม้กันแล้วเหวินหยางจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เลยรีบกระโดดลงจากเตียงไปกอดป้องกันเหวินหยางเอาไว้อย่างแนบแน่น พร้อมทั้งจ้องไปทางลู่เฟิงนายจะทำอะไรน่ะ ลู่เฟิงหน้าเขียวไปพักหนึ่งแล้วเยื่องย่างมาข้างหน้าช้าๆนายปล่อยมือแล้วหลีกไปซะ พอเห็นเขาเดินทำท่าทางน่ากลัวขึ้นมาผมก็ยิ่งกอดลูกชายไว้แน่นไม่กล้าปล่อยมือปกติแล้วลู่เฟิงก็แรงเยอะกว่าคนทั่วไปแล้วมักจะลงมือเกินขอบเขตเสมอแถมดูแล้วตอนนี้เหมือนกำลังอารมณ์เสียเป็นพิเศษไม่ว่ายังไงผมก็ปล่อยให้เหวินหยางถูกทำร้ายไม่ได้นายจะปล่อยหรือไม่ปล่อยไม่ปล่อย ในแววตาของลู่เฟิงเหมือนมีไฟกำลังลุกโชนอยู่เขากัดฟันกรอดพร้อมถามย้ำอีกครั้งจะปล่อยหรือไม่ปล่อยความเดือดดาลค่อยๆปะทุขึ้นในอกผมประจันหน้ากับเขายืดหลังตรงและต่อว่าเขาออกไปฉันจะเจอลูกชายฉันมันผิดตรงไหนเกี่ยวข้องอะไรกับนายด้วยทำไมนายจะต้องมายุ่งล่ะพอเป็นแบบนั้นเหมือนลู่เฟิงจะสงบลงเขามองเราสองพ่อลูกอย่างเย็นชาสุพักก็ออกปากไล่ ออกไป ให้มันไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้ผมจับมือเหวินหยางแน่นเริ่มเดือดดาลกับน้ำเสียงแบบนั้นของอีกฝ่ายมีสิทธิ์อะไรมาไล่เขานี่มันลูกชายฉันฉันให้เขาเข้ามาเองนี่คือที่ของฉันฉันเป็นคนตัดสินใจผม ตกตะลึงงันฉัน ไล่ใครออกไปมันก็ต้องออกไป ผมได้สติขึ้นมาในพริบตาเหมือนกับมีน้ำเย็นกะละมังหนึ่งราด ลดลงบนหัวผมผมเกือบจะลืมไปแล้วว่าที่นี่คือบ้านของเขาคฤหาสน์ของตระกูลลู่พื้นที่ทุกตารางนิ้วน้ำทุกหยดเป็นของเขาผมเพิ่งจะอยู่ได้แค่ไม่กี่วันก็ลืมข้อนี้ไปเสียแล้วทั้งยังยกตัวเองขึ้นมาอยู่ในฐานะเจ้าของบ้านโดยอัตโนมัติลืมไปสนิทว่าตัวเองก็เป็นแค่ผู้อยู่อาศัยเท่านั้น แล้วผู้อยู่อาศัยอย่างผมกินของเขาใช้ของเขาพักในที่ของเขายังไม่พอยังกล้าเอาน้ำและขนมในบ้านเขามาให้ใช้รับแขกทั้งยังกล้าถึงขั้นแผดเสียงใส่เขาแบบนี้ ชั่ววินาทีนั้นเองผมก็อยากรู้สึกหัวเราะออกมาดังๆนี่ผมเอาฐานะและความกล้ามากมายพวกนี้มาจากไหนกันนะ ในเมื่อไม่มีอะไรจะพูดผมจึงได้แต่ส่งลูกชายออกไปเงียบๆไปเอารถเป็นเพื่อนเขาเราสองคนไม่พูดอะไรกันสักคำผมมองเห็นเงาของตัวเองบนกระจกรถใบหน้าซีดเสียและทรุดโทรม เหวินหยางถามว่าพ่อครับที่พ่อบอกว่าเขารักพ่อมากมันจริงๆเหรอผมพูดอะไรไม่ออกเหมือนกับมีก้อนแข็งๆจุกอยู่ที่หน้าอก แม้แต่การให้เกียรติในขั้นพื้นๆเขายังทำไม่ได้เลยแล้วที่บอกว่าเขาดีกับพ่อเป็นพิเศษพ่อกำลังหลอกตัวเองแล้วก็ยังหลอกคนอื่นด้วยหรือเปล่าครับผมยิ้มขื่นเหวินหยางแกอย่าเยาะเย้ยพ่ออีกเลยขอโทษครับลูกชายเปิดประตูรถและเข้าไปนั่งผมฝืนยิ้มโบกมือให้กับเขาเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วหันมามองผมพ่อพ่อจะกลับไปหรือ นี่ไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นเขาแค่ใช้อารมณ์ชั่ววูบเราบางครั้งก็จะทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆแบบนี้บ้างไม่เป็นไรหรอก เหวินหยางไม่ได้พูดอะไรอีกแต่แววตาของเขามีความเห็นอกเห็นใจอย่างชัดเจน พ่อครับพ่อจะ เขาทิ้งประโยคค้างไว้ครู่ใหญ่กว่าจะกัดฟันเอ่ยต่อหน้าออกมาว่าถ้าหากเขาตบตีพ่อแล้วจะทำยังไงผมรีบแย้งจะเป็นไปได้ยังไงเขาไม่ทำหรอกเหวินหยางขมวดคิ้วพ่อคิดว่าเขาดูเหมือนคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้หรือแค่ดูก็รู้เลยว่าเขาคือไอ้สารเลวที่ชอบใช้ความรุนแรงลูกคิดมากไปแล้วเหวินหยางผมหัวเราะพ่อก็เป็นลูกผู้ชายเหมือนกันต่อให้สู้กันก็ใช่ว่าจะต้องเสียเปรียบนี่อีกอย่างลู่เฟิงเขาไม่ทำหรอกเขาดีกับพ่อมาก เหวินหยางกัดริมฝีปากเหมือนรับไม่ได้นิดๆพ่อครับพ่อกำลังสะกดจิตตัวเองอยู่หรือเปล่าเรื่องที่เขาทำกับพ่อเมื่อก่อนมันยังน่ากลัวไม่พออีกหรือผมไม่ได้อยากจะใส่ร้ายเขาหรอกแต่ผมแค่เป็นห่วงพ่อตอนนี้พ่อก็ยังอยู่ในสภาพแบบนี้อีกผม พอเถอะเหวินหยางผมรีบทำท่าบอกให้เขาหยุดอย่าพูดอีกเลยถ้าหากเขายังพูดต่อไปความมั่นใจในตัวเองที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดของผมก็คงสั่นคลอนไปหมด ผมขายร้านหนังสือทิ้งไปแล้วคืนอพาร์ตเมนต์แล้วทิ้งสิ่งสุดท้ายที่สามารถใช้เป็นที่หลบซ่อนได้ไปแล้วเพียงเพราะว่าผมอยากจะอยู่กับเขาโดยไม่คิดจะหันหลังกลับ ผมยังจำใบหน้าโกรธเคืองแกมผิดหวังของน้องชายที่กลับไปกับฉินหลางและไม่เคยมาหาผมอีกได้เป็นอย่างดีผมทิ้งพวกเขาไปแล้วเพื่อลู่เฟิงผมยืนรอให้เหวินหยางสตาร์ทรถอยู่ข้างๆเงียบๆมองใบหน้าของตัวเองที่ไร้ซึ่งความโกรธซึ่งสะท้อนอยู่บนกระจกรถ เฉิงอี้เฉินที่นอบน้อมไม่รู้จักปฏิเสธไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรแบบนี้แม้แต่ตัวผมเองก็ยังรู้สึกสะอิดสะเอียน เมื่อค่ำวันนี้ต่างคนต่างกินกันอย่างเงียบเชียบผมเองก็ไม่พูดลู่เฟิงเองก็อารมณ์ไม่ดีเอามากๆดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่หายจากหวัดต้องยกมือขึ้นนวดขมับอยู่เป็นครั้งคราวเหมือนกับว่าปวดหัวไม่หาย เราสองคนแตะกับข้าวกันแค่จานที่อยู่ตรงหน้าตัวเองเท่านั้นนอกจากเสียงเบาๆของตะเกียบแล้วก็ไม่มีเสียงอะไรอื่นอีกลู่เฟิงกินช้ามากท่าทางการขยับปากดูเหยเกนิดๆอยู่แต่ก็แค่นเสียงฮึและขมวดคิ้วเล็กน้อยเป็นอะไรหรือเขาขมวดคิ้วกล่าวไม่เป็นไรเป็นแผลในปากหรือกินยาแก้ร้อนในเดี๋ยวก็หายแล้วเขาเขวี้ยงตะเกียบทิ้งฉันบอกว่าไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรสิ ผมผงะแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรอีกเอาแต่ก้มหน้าพุ้ยข้าวในชามของตัวเองเห็นลู่เฟิงนั่งกระสับกระส่ายร้อนรนอยู่ตรงข้ามสักพักแล้วก็ลุกพรวดเดินขึ้นไปบนชั้นบนเดินขึ้นไปชั้นบน ทิ้งให้ผมนั่งอยู่เพียงลำพังก้มหน้าก้มตากินข้าวกับน้ำตาต่อไป นับวันเขาก็ยิ่งหมดความอดทนกับผมแต่ว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจผมคิดว่าลู่เฟิงน่าจะยังชอบผมอยู่บางทีเขาอาจจะแค่ไม่รู้ว่าตัวเขาเองแสดงท่าทางหยาบคายอะไรออกมาบ้างถึงอย่างไรแต่ก่อนเขาก็เป็นคนแข็งกระด้างขนาดนั้นถ้าจะให้เปลี่ยนมาทำตัวอ่อนโยนคงต้องเสียแรงควบคุมตัวเองอยู่ไม่น้อยพอเวลาผ่านไปนานวันเข้า มันก็ยากที่จะควบคุมอยู่ถ้าผมเอ่ยปากเตือนเขาออกไปเขาก็น่าจะเข้าใจ ถึงอย่างไรตอนที่เขาบอกผมว่าจะดีกับผมตลอดไปสีหน้าของเขาก็ดูจริงจังมากขนาดนั้นและผมก็ยังเลือกที่จะเชื่อเขา พอกลับถึงห้องประตูห้องน้ำก็ยังปิดอยู่ผมเห็นเงาคนรางๆจากบานกระจกก็รู้ว่าเขากำลังอาบน้ำอยู่ข้างในตอนที่ผมหยิบเสื้อผ้าที่เขาถอดทิ้งไว้เกลื่อนพื้นกระเป๋าสตางค์ของเขาก็ไหลออกมาจากเสื้อแจ็คเก็ตผมหยิบมันมาถือไว้คิดอยู่สักพักก็เปิดมันออกดู สัมผัสได้ถึงกลิ่นอันคุ้นเคยบนกระเป๋าสตางค์ตอนที่เห็นรูปคู่ของเรายังเสียบอยู่ในช่องใส ผมก็พลันรู้สึกอบอุ่นหัวใจบนใบหน้าแต่งแต้มไปด้วยรอยยิ้มนิดๆและมองไปยังบัตรหลากสีอีกด้านที่คุ้นตาจะมีแค่บัตรสมาชิกโรงแรมที่ยัดเข้ามาส่งๆเพิ่มมาอีกใบและมีใบเสร็จแนบอยู่ ผมคลี่ใบเสร็จออกมาดูพบว่าหลายวันนี้เขาใช้ชีวิตซ้ำซากจำเจที่โรงแรมกินของง่ายๆแล้วก็ดื่มน้อยลง แต่รายการจำนวนมากมายนั้นถูกสั่งมาสำหรับสองที่ขณะที่ผมมองใบเสร็จในมืออย่างเหม่อลอยประตูห้องน้ำก็เปิดออก ตายแน่ๆลู่เฟิง เดินผมเปียกโชกออกมาหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วสีหน้าเขาก็ดูสงบขึ้นมากเขาหลุบตามุมปาก หยักโค้งนิดๆดูผ่อนคลายเขาเดินไปพลางเช็ดผมไปพลางโดยไม่ได้พูดอะไรออกมาเหมือนกำลังใจลอยหรือไม่ก็คิดอะไรอยู่ในใจผมมองเขาเดินเข้ามาใกล้แล้วก็โน้มเข้าไปหาและจูบหน้าเขาโดยที่เขาไม่ทันตั้งตัว เขาตกใจรีบหันหน้าออก จะทำอะไรน่ะ เพียงแค่นี้ผมก็พอจะเข้าใจได้แล้วการตระหนักรู้ได้ด้วยตัวเองก่อนที่ทุกอย่างจะเปิดเผยออกมาทำให้ผมรู้สึกแสบร้อนในโพรงจมูก ผมเอื้อมแขนไปกอดเขาเอาไว้ตอนที่เขาหลบไม่ทันก็ฉวยโอกาสจูบปากเขาแต่เขากลับตัวแข็งทื่อไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบผมไปครู่ใหญ่จนถึงตอนที่ผมสอดมือเข้าไปใต้ชุดอาบน้ำของเขาเขาก็จับมือผมออก ขอโทษนะน้ำเสียงของเขาเฉียบขาดไม่มีการอลุ่มอร่วยวันนี้ฉันเหนื่อยผมตอบ แล้วมองเขา เขายังคงเช็ดผมส่งๆเริ่มเคลื่อนไหวอย่างไม่เป็นธรรมชาติลู่เฟิงผมพยายามเอ่ยด้วยน้ำเสียงร่าเริงนายอย่าปิดบังฉันอะไร นายอยู่กับใครที่โรงแรมเหรอเขาหยุดเช็ดผมตัวเองและหันมามองผมทำหน้าตึงอยู่สักพักแล้วจึงเปลี่ยนเป็นสีหน้าที่ดูไม่ยี่หระต่อเรื่องราวใดๆก่อนจะยักไหล่ให้ผมแล้วสารภาพออกมาเอาละฉันขึ้นเตียงกับคนอื่นแล้วผมตอบอีกครั้งจู่ๆก็รู้สึกผ่อนคลายไปทั้งตัวน่าแปลกที่ผมไม่ได้คิดมากอะไรและนึกประหลาดใจอะไรใช้ขนาดนั้น เพราะผมเองก็รู้ดีอยู่แล้วว่าช้าเร็วเรื่องของเราก็ต้องเป็นแบบนี้เขาที่อยู่ในฐานะแบบนั้นต่อให้ หุ่นท่วมหรือหน้าตาขี้เหร่สุดๆไม่ใช่หุ่น ผิด เขาที่อยู่ในฐานะแบบนั้นต่อให้หุ่นท้วมขึ้นหรือหน้าตาขี้เหร่สุดๆก็ยังเป็นที่หมายปองของพวกเด็กหนุ่มหน้าตาสะสวยอยู่ดีแล้วยิ่งเขาหล่อเหลาขนาดนี้ถ้าจะให้ครองตัวบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่แตะต้องใครเลยเพียงเพราะผู้ชายแก่ๆที่ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากมายอย่างผมเขาทำไม่ได้หรอกเขาก็เป็นแค่คนธรรมดาเท่านั้นคนส่วนใหญ่บนโลกนี้ก็เป็นแบบนี้กันทั้งนั้นผมเข้าใจและผมก็เตรียมใจเอาไว้แล้วลู่เฟิงฉันอยากคุยกับนายให้รู้เรื่องผมรู้สึกผ่อนคลายไปทั้งร่างน้ำเสียงนุ่มนวลลงรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองแก่ลงไปในชั่วพริบตามีอะไรเหรอ เสี่ยวลั่วมาได้คนรักของนายก็เข้าออกได้นายออกไปเจอคนรักของนายข้างนอกได้แล้วทำไมแม้แต่จะเจอลูกชายสักครั้งฉันก็จะทำอะไรไม่ได้ฉันก็ยังทำไม่ได้เสี่ยวลั่วอ๋อหมายถึงอะไรนะเคอลั่วเนาะในที่สุดลู่เฟิงก็ขมวดคิ้วฉันคิดว่าเราควรมีความเสมอภาค ให้กันหน่อยดีไหม นายรักเสี่ยวลั่วได้หรือจะมีคนรักมากมายแค่ไหนก็ไม่เป็นไรแต่ก็ช่วยใจกว้างกับฉันหน่อยได้ไหมต่อไปก็อย่ามายุ่งกับเรื่องของฉันอีกเพราะเป็นนายเพราะนาย หรือเป็นเพราะนายมีเงินมีอำนาจมหาศาลถึงได้พิเศษกว่าฉันอย่างนั้นหรือฉันจะทำนู่นก็ไม่ได้ทำนี้ก็ไม่ได้แต่นายเองกลับทำอะไรก็ได้ เท่าที่นายอยากจะทำนี่มันเกินไปหน่อยหรือเปล่าถ้าหากนายไม่รู้จักคิดทบทวนเราก็เลิกกันดีกว่าต่างคนต่างไป ผมยังไม่ทันได้พูดจบก็ถูกเขาตบเข้าหนึ่งฉาดตบนี้ไม่ได้แรงมากและก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกเจ็บอะไรนักเป็นเรื่องที่หาได้ยากที่ลู่เฟิงจะควบคุมกำลังได้ดีขนาดนี้สำหรับเขาแล้วมันไม่ง่ายเลยจริงๆเขาไม่ได้ใช้ความรุนแรงครั้งนี้เป็นแค่การตักเตือนเท่านั้น ความจริงแล้วท่าทางถือดีพวกนั้นของผมล้วนแล้วแต่เป็นการเสแสร้งทั้งสิ้นมันคือการเป่าลมให้ตัวเองพองขึ้นอย่างต่อเนื่อง พอขยายตัวได้เต็มที่ผมก็รู้สึกเหมือนตัวเองใหญ่โตมีพลังพอจะต่อกรกับใครก็ได้ แต่ฝ่ามือนี้ก็ตบจนผมคืนร่างเดิมทันควันลมที่เป่าเข้าไปถูกปล่อยออกมาจนหมดกลับกลายเป็นลูกบอลที่เหี่ยวแฟบยับย่นและไม่ดึงดูดความสนใจอีก ใช่ผมจะเอาอะไรมาสร้างเงื่อนไขต่อรองกับเขาได้ล่ะเขาข่มกลั้นโทสะและพยายามระงับอารมณ์จนใบหน้าบิดเบี้ยวเยเกไปหมดเสี่ยวเฉินผมยกมือขึ้นห้ามอย่างอ่อยล้าฉันง่วงมากแล้วขอไปนอนก่อนก็แล้วกันดูสินี่คือจุดจบของการที่ผมยอมมอบตัวเองให้อยู่ในกำมือของเขาเงียบไปครู่หนึ่งเขาก็เอ่ยขึ้นสิเสี่ยวเฉินฉันทำนายเจ็บหรือเปล่าไม่หรอกนายเกรงใจฉันมากเกินไปแล้วจริงๆผมออกจากห้องนอนห้องนี้เดินเข้ามาในห้องอื่นแล้วก็ล็อกประตูลู่เฟิงเคาะประตูอยู่ด้านนอกเบาๆส่วนผมก็นั่งอยู่บนเตียงไม่กระดุกกระดิกจนกระทั่งเสียงนั้นค่อยๆหายไป ชีวิตคนเราก็เป็นแบบนี้แหละคนที่ลู่เฟิงอารมณ์อะไรอาวรณ์ก็คือผมในอดีต ตอนนั้นเขาเป็นแค่เด็กบ้านรวย แม้จะควบคุมร่างกายท่อนร่างไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็ยังมีความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาแบบเด็กๆ เราสองคนต่างฝ่ายต่างก็เป็นรักแรกของกันและกันจึงปักใจต่อกันเป็นพิเศษ เรื่องเมื่อปีนั้นก็มีความสุขมากเช่นกันที่เราต้องไปแออัดกันอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ที่ไม่เคยจ้างแม้แต่พนักงานทำความสะอาดแต่มีแค่เราสองคนมีนายกับฉันทุกวัน รู้สึกว่าจะเป็นแบบนั้นไปตลอดกาล ก็มีเพียงนายกับนาย <laughs> ลองไม่เป็น ในตอนนั้นมันก็เหมือนเต้าหู้ต้มน้ำเปล่าที่เขาเคยชิมสมัยเด็กรสชาติดีงาม ซึ่งเจือจางอยู่ในความทรงจำ แล้วต่อมาที่เราต้องแยกจากกันไปหลายปีเขาก็ได้กลายเป็นคนที่สูงส่ง สิ่งที่ได้ลองลิ้มชิมรสมาก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ แต่คงเพราะยังจำรสชาติของเต้าหู้ก้อนนั้นได้ความทรงจำนั้นจึงกลายเป็นสิ่งที่ลวงหลอกมนุษย์ที่สุดบนโลกใบนี้ เมื่อเวลายิ่งผ่านไปนานก็ยิ่งหาเต้าหู้ก้อนนั้นมากินไม่ได้ มันก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่า รสชาติที่จดจำได้อร่อยเป็นพิเศษแม้แต่อาหารเลิศรสหลากสีสันที่มีอยู่ก็เหมือนจะเทียบกันไม่ได้ โอ้ยเสียงลุงจะหายไหมเนี่ย หลังจากที่ต้องลำบากลำบนไปไม่น้อย ในที่สุดเขาก็ได้ชิมมันอีกครั้งแล้ว แต่ที่ได้กินตอนนี้กับที่จำมันไม่เหมือนกันเลย ทั้งยังเป็นเพียงแค่เต้าหู้แห้งๆที่เก่าเก็บและเริ่มกลายเป็นสีเหลือง พอเคี้ยวอยู่ในปากก็เละตุ่มเป๊ะสู้อาหารเลิศรสที่ตัวเองกินจนเบื่อแล้วก็ไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจว่ากลับไปชิมอย่างอื่นน่าจะดีกว่า นั่นคือสิ่งที่ผมคิดอย่างถี่ถ้วนและเข้าใจได้ในที่สุด ผมไม่ได้มีความรู้สึกรุนแรงมากไปเพียงแค่รู้สึกเหนื่อยล้ามากๆก็เท่านั้น ระหว่างผู้ชายสองคนถึงแม้จะถึงวัยที่พวกเราเป็นอยู่แล้วก็ตามแต่ก็ยังไม่ได้แต่งงานอยู่ดี ต่างคนต่างก็ไม่ต้องมีภาระรับผิดชอบซึ่งต่างกับคู่ชายหญิงปกติทั่วไป มันไม่ได้มีอะไรรับประกันความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายด้วยกันเลย พวกเราทำได้แต่พึ่งพาความรักของกันและกันในการพยายามรักษาความสัมพันธ์ที่มีอยู่ แค่บอกว่าไม่รักแล้วเหนื่อยแล้ว แม้แต่เซ็กก็ไม่ต้องการแล้ว ทั้งหมดนั้นก็จะแปลได้ว่า พวกเราได้มาถึงปลายทางแล้ว ความรู้สึกปลอดภัยและคำสัญญาอะไรนั่นแล้วแต่เป็นของปลอมทั้งนั้น ขอบคุณครับ จบตอนครับ ด้วยความปรารถนาดีจากลุงโตโน่ Bhakin นะครับ สู้ๆครับ ใกล้จบละ